ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องเนี่ย จะใช้อะไรล้างรถแทนได้บ้างคะ
ไม่มีเครื่องก็กะละมังนะครับ1ใบฟองน้ำนะครับ ผสมน้ำยาแล้วก็ล้างได้เลยนะครับแต่วิธีนี้ มันก็เป็นการล้างรถที่ทำให้รถเกิดรอยมากขึ้นแต่วิธีที่เราใช้อยู่เนี่ยทำให้รถเกิดรอยน้อยลง แทบจะ 99.9% เลยที่จะให้รถเราอ่ะไม่มีรอยเพิ่มเติมการที่เราใช้ฟองน้ำนะครับสมมุติฟองน้ำนะครับอันนี้เป็นฟองน้ำ นะครับพื้นผิวรถเปื้อนฟองน้ำจุ่มลงไปที่น้ำยานะครับแล้วก็ถู ถูทำความสะอาดพื้นผิวรถเป็นไงครับ ขี้ดินต่างๆติดอยู่ที่ฟองน้ำแล้วแล้วเราถูไปทั่วคันเป็นไงครับรถเป็นรอยไหมเป็นรอยนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่แบบล้างรถแล้วรถเป็นรอย
ล้างคราบยางมะตอยออกไหมคะตัวโฟมเนี่ย
ตัวโฟมล้างคราบยางมะตอยไม่ออกครับยางมะตอยเนี่ยต้องใช้น้ำมันก๊าซซื้อน้ำมันก๊าซตามร้านทั่วไปมีขาย
Okay.
ใส่หัวฟอกกี้ฉีดฉีดฉีดเดี๋ยวคราบยางมะตอยก็จะละลายออก
อืม ตัวโฟมขจัดคราบอะไรได้บ้างคะ
คราบขี้นกหลักๆเลยขี้นกขี้ดินขี้โคลนนะครับเขาถึงบอกว่าโฟมล้างรถไม่ต้องถูเพื่อลดรอยการเกิดรอยขนแมวนะครับ
Okay.
ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราเอามือไปถูเนี่ยเอาฟองน้ำไปถูตรงที่เรา มันเป็นขี้ดินขี้โคลนอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วแหละว่ารถมันต้องเกิดรอยเพิ่มเติมอย่างแน่นอน